มาแล้วนะครับ ตัวเดียวอันเดียว หนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ มาวิเคราะห์ที่เกมการแข่งขัน กระชับมิตรทีมชาติทัวร์เอเชีย ในคู่ของฮ่องกงพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดท้ายทริปก่อนพักใหญ่ครับ ผีแดงเนี่ยพลาดท่าแพ้อาเซียนออลสตาร์เกมล่าสุด โดนโหกลางมาเลฟอร์มฝืดไม่เลิก สภาพจิตใจยังรวนนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า แพ้ไปแล้วถึง สิบสอง นัดนะครับ ยังไม่ชนะติดกัน สอง เกมนับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม ฮ่องกงอาจดูเก่งน้อยกว่า แต่เล่นด้วยกันบ่อย เป็นทีมเวิร์กมากกว่าทีมรวมดาราอาเซียน เกมนี้คาดว่าทีมดัง rotation แน่ ยึดชุดผสมดาวรุ่งยกเซต แต่ขุมกำลังยังแกร่งพอลุ้นสกอร์ คาดว่าการนาโชบรูโน่ดาโลจะได้ออกสตาร์ทลงตัวจริงวันนี้ฮ่องกงไม่หมูแต่ก็ไม่น่าต้านไหวนะครับ เอเวอร์ตันคามาโก้ตัวจี๊ดสุดของชุดนี้ ถ้าโดนบีบหนักๆ ก็ยากจะพาเกมรุกไปถึงไหนได้ อย่างไรก็ตามมองมุมวันนี้แล้วยังไงก็ขอเชียร์ทีมเจ้าถิ่นฮ่องกงคิดว่าแพ้ไม่ขาดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสจะชนะที่ สองศูนย์ หรือว่าอาจจะชนะแบบประทับใจเจ้าบ้านหน่อยที่ สองหนึ่ง ครับ พอให้หายขายหน้าเป็นอันดีครับ ถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับ สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ